เเรื่องนี้ผมได้รับหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากบริษัทเอกชนรายหนึ่ง ว่าเขาถูกกลั่นแกล้งโดยกรมปศุสัตว์นะครับและก็เรื่องนี้เนี่ยนำไปสู่ของการฟ้องร้องคดีที่อยู่ในศาลในขณะนี้ ในส่วนที่เป็นคดีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้นะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการ พิสูจน์ในความผิดถ้าถูกกล่าวหาว่าเขาก็ทำความผิดก็ก็เป็นเรื่องที่ศาลจะต้องวินิจฉัย แต่สำหรับในส่วนของกรมปศุสัตว์ที่ผมกำกับดูแลเรื่องนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นการกลั่นแกล้งแล้วก็ทำผิดกฎหมายหรือว่าบริษัทที่นำเข้านั้นทำผิดกฎหมายเองเนี่ย เราจะสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาถ้าเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของเรา นะครับเจ้าที่ปศุสัตว์ที่ที่ไปกลั่นแกล้งเขาอย่างที่ข้อข้อกล่าวหาที่เขาร้องมาเนี่ยเราก็จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป เรื่องนี้นะครับมันมันเป็นเรื่องของหมูที่ไม่หมูครับ ผมได้กลิ่นเรื่องนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆแล้วเราก็ไปทำการ ตรวจจับอยู่ที่ปทุมธานีตอนนั้นนี่ก็มูลค่าไม่มากจำนวนไม่เยอะแต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นว่าสินค้าเถื่อนที่มันเข้ามาเนี่ยมันมาทำลายกระบวนการกลไกราคาทำลาย พี่น้องเกษตรกรรายย่อยที่เป็นผู้เลี้ยงเนี่ยแทบสิ้นเนื้อประดาตัว เรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองก็ต้องดำเนินการเกี่ยวข้องกับราชการเราก็ต้องดำเนินการแต่สำหรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวนี้ผมจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับเราในขณะนี้เนี่ยผมได้มอบหมายให้ท่านเลขานุการรัฐมนตรีคือคุณคุณากรปรีชาชนะชัยซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีของผมเนี่ย ไปหาข้อเท็จจริงแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเขาชี้แจงมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเรื่องนี้จะเดินหน้าเต็มที่เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลในการที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ เพื่อไม่ให้ขบวนการในการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายนั้นเนี่ยมาทำลายระบบเศรษฐกิจ วันนี้เราต้องสูญเสียรายได้เข้าประเทศ คนที่สำแดงผิดเนี่ยนะครับแล้วก็นำจำหน่ายออกไปเนี่ย นะครับนำเข้ามาแทนที่จะเป็นหมูเสียภาษีพิกัดศุลกากรอีกอัตราหนึ่งหรือเวลาจำหน่ายออกไปเนี่ยจำหน่ายในอีกราคาหนึ่งซื้อมาถูกแต่ขายแพงอยากจะถามว่าวันนี้รัฐเสียหายบริษัทดังกล่าวนี้ แจ้งภาษีถูกต้องไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วไม่มีการดำเนินการแต่ว่าในยุคนี้ยุครัฐบาลของท่านนายกเศรษฐานี้เอาจริงประกาศสงครามกับสินค้าผิดกฎหมายทุกอย่างครับนี่เป็นเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับแทนที่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนี่กลับไม่เล็กแล้ว วันนี้เกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายแล้วก็เป็นเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวข้องในเรื่องของกลไกที่ทำลายระบบเศรษฐกิจของประเทศผมคิดว่าเรื่องนี้ปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นมหันตภัยทางเศรษฐกิจเช่นกันนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นเกษตรกรรายย่อยวันนี้เลี้ยงหมูก็ไม่มีราคาเลี้ยงวัวก็ไม่มีราคาเลี้ยงแพะก็ยังไม่มีราคาเลยเพราะว่ามันถูกสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมาทุ่มตลาดทำให้กลไกราคานี้ปิดเปลี่ยนแปลงมันบิดเบี้ยวไปครับ ตอนนี้มีข้อมูลในเชิงลึกที่ขอเก็บไว้ก่อน นะครับ ว่าเดี๋ยวนี้กำลังหาข้อข้อมูลที่จะต้องไม่อยากเปิดเผยตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เราจะต้องรีบดำเนินการให้มีความกระจ่างออกมาเร็วๆที่สุด เกี่ยวข้องกับใครก็ต้องรับผิดชอบ นะครับ ผมจะให้ความเป็นธรรมแล้วก็ เรื่องนี้ต้องโปร่งใส เพราะว่าพี่น้องประชาชนกำลังจับตามองอยู่ นะครับ